Life Design สไตล์ณษรา วันนี้คุณรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ดีเพียงใด สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Life Design Style ณษรา รายการที่ทำให้คุณพัฒนาตัวเอง และใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ในสอง episode ที่ผ่านมาเราได้ฝึกการโค้ชตัวเองเพื่อทำให้คุณเก่งขึ้น ใน episode นี้เราจะมารู้จักทักษะที่ช่วยให้คุณปรับตัวรับมือกับทุกเหตุการณ์ได้ดี แม้จะเป็นวิกฤตของชีวิต ทักษะนั้นก็คือ Cognitive Flexibility หรือความยืดหยุ่นทางความคิด ซึ่งเป็นทักษะหนึ่งในทักษะแห่งอนาคตที่ World Business Forum แนะนำให้ทุกคนควรมี เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลง ในโลกปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย หลายเหตุการณ์เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด และบางเหตุการณ์เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ในเมื่อเราควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำก็คือ ปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเราจะมีความสามารถในการปรับตัวได้ดี ต่อเมื่อเรามีทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด Cognitive Flexibility หรือการยืดหยุ่นทางความคิด เป็นความสามารถในการเลือกคิด เลือกทำให้สอดคล้องและเหมาะสมกับเหตุการณ์ที่กำลังเจออยู่ โดยไม่ได้ยึดกับความคิดหรือความเชื่อเดิมๆ คนที่มีความยืดหยุ่นทางความคิด เขาจะไม่ต่อต้าน หรือเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่จะมองหาทางออกที่ดีๆ ที่ทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยในเหตุการณ์ที่กำลังเจออยู่ พร้อมจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และมาผสมผสานกับความคิดเดิมๆที่เคยมีอยู่ จึงทำให้เขาสามารถใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เขาจะไม่เครียด ไม่เศร้าใจ ไม่หดหู่ หรือวิตกกังวล เพราะเขารู้ว่าเขาจะรับมือกับทุกเหตุการณ์ได้ดี มันจึงทำให้เขามีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ทักษะนี้อาจจะเรียกว่าเป็นทักษะเรียกสติ หรือทักษะที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันก็ได้ เพราะอย่างที่กล่าวมาแล้ว ว่าคนที่มีทักษะนี้จะไม่ยึดติดกับอดีต แต่จะอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น เพื่อทำสิ่งที่ทำได้ให้ดีที่สุด เป็นยังไงคะ สิ่งที่เราจะได้รับจากการที่มีความยืดหยุ่นทางความคิด มันเป็นทักษะที่น่าสนใจมากๆเลย ตอนที่ได้รู้จักทักษะนี้ ก็รู้สึกชีวิตมีความหวัง และก็มั่นใจเลยว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะรับมือกับทุกเหตุการณ์ได้ดี ดังนั้นก็เลยไปค้นคว้าเพื่อจะหาวิธีการเพิ่มทักษะเหล่านี้ จนไปได้บทความหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เขียนโดย ดอกเตอร์มารินแอนสเปงเจอร์แห่งลอนดอน ซึ่งได้บอก เจ็ด วิธีที่จะช่วยให้เราพัฒนาทักษะ Cognitive Flexibility หรือความยืดหยุ่นทางความคิด มาดูกันค่ะ ว่ามีวิธีอะไรบ้าง วิธีแรกก็คือเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมที่เคยทำในแต่ละวัน เช่น โดยปกติเราอาจจะใช้การวิ่งเป็นการออกกำลังกาย เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการเดินเร็วๆ และก็นานขึ้น เพื่อให้ได้การเผาผลาญที่ไม่แตกต่างจากการวิ่ง หรือในรูปแบบของการรับประทานอาหาร เราก็อาจจะเปลี่ยนจากถ้วยกาแฟที่เราเคยใช้เป็นประจำ ไปเป็นถ้วยใบอื่น ที่เรายังไม่เคยใช้ประโยชน์จากมันก็ได้ค่ะ วิธีที่สอง บอกว่าให้หาประสบการณ์ใหม่ๆ เช่น ไปท่องเที่ยวหรือไปสถานที่ที่เราไม่เคยไป แต่ถ้าเป็นช่วงที่เรายังไม่สะดวกในการเดินทางไปไหนๆ เราก็อาจจะท่องโลกผ่านอินเทอร์เน็ต ด้วยการดูวิดีโอที่แนะนำสถานที่ต่างๆ ที่เราไม่เคยไปก็ได้ค่ะ เพราะเราก็จะได้เปิดโลกกว้าง เห็นสถานที่ที่เราไม่เคยเห็น ประสบการณ์ใหม่ๆ อาจจะเป็นความรู้ที่เราไม่เคยศึกษามันอย่างจริงจัง นี่ก็เป็นโอกาสค่ะที่เราอาจจะได้เพิ่มความรู้บางอย่าง ที่นำมาใช้ในชีวิตของเราได้มากขึ้น จากนั้นก็มาดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สามบอกว่าให้เราฝึกความคิดสร้างสรรค์ด้วยการทำสิ่งใหม่ๆในทุกวัน ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงที่เราไม่สะดวกออกนอกบ้าน ทำให้ต้องกินไข่เป็นประจำเกือบทุกวัน เราก็อาจจะมาลองดูสิคะว่ามีเมนูไข่อะไรบ้าง ที่เราสามารถจะประยุกต์ทำได้จากที่เรารู้อยู่ โดยปกติเราก็จะมีไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่เจียว ไข่ทอด แล้วก็ไข่อีกสารพัด ช่วงนี้เราอาจจะลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราดูนะคะว่าเราจะคิดเมนูอะไรได้บ้างที่แตกต่างจากเมนูที่ใครๆเขาทำกันอยู่ และหวังว่าในมื้อต่อไปของคุณอาจจะมีเมนูไข่ที่คุณคิดขึ้นมาเองนะคะ และช่วงนี้หลายบ้านก็คงจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเยอะแยะมากมาย ถ้าเอามาต้มกินทุกวันก็อาจจะเบื่อได้ ก็ลองมาดัดแปลงแบบเส้นสปาเกตตี้ก็ได้ ไปทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ซอสครีมเห็ด หรืออาจจะมาใช้แทนเส้นผัดซีอิ๊ว หรือผัดไทยก็ได้นะคะ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่นำเส้นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาใช้ในรูปแบบต่างๆ จนเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไป ต่อไปค่ะมาดูข้อที่สี่ เขาบอกว่าให้หยุดใช้ตัวช่วยบ้าง โดยปกติค่ะ เวลาเราคิดเลขตอนนี้ เราก็จะคุ้นเคยใช่ไหมคะ กับการใช้เครื่องคิดเลข เราก็อาจจะมาใช้วิธีคิดจากกระดาษ วิธีดั้งเดิมที่เราเคยใช้กัน หรือเราอาจจะไปลองใช้เป็นรูปคิดก็ได้นะคะ การทำแบบนี้อาจจะทำให้เราเกิดความคิดบางอย่างที่เราไม่เคยคิดขึ้นมา หรือแม้แต่การหุงข้าว ปกติเราเคยใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวิธีมาใช้หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำ หรือจะมาเป็นแนวในการทำอะไรด้วยตัวเอง เช่น เปลี่ยนจากการซักผ้าด้วยเครื่องมาเป็นการใช้มือแทน เผื่อเวลาไฟดับคุณก็จะได้ไม่รู้สึกเดือดร้อนมาก เพราะว่าคุ้นเคยกับการใช้แรงงานตัวเองแล้ว หรืออาจจะเปลี่ยนจากการขึ้นลิฟต์มาเป็นเดินขึ้นบันไดแทน ซึ่งช่วงนี้ก็เหมาะด้วยนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นการหลีกเลี่ยงไปอยู่ปะปนกับคนในพื้นที่ที่จำกัดแล้ว ยังถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยค่ะ การที่เราหันกลับมาใช้วิธีดั้งเดิม มันจะทำให้เราสามารถปรับตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เราไม่มีตัวช่วยได้ค่ะ แล้วก็มาข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าให้เราไปรู้จักคนใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่มีความแตกต่างจากเรา อาจจะเป็นคนละสังคม คนละวัฒนธรรมก็ได้ การทำแบบนี้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น เห็นความแตกต่างของกลุ่มคน แต่ถ้าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะยังไม่สามารถไปรู้จักคนใหม่ๆได้ เราก็อาจจะใช้วิธีศึกษาข้อมูลของพวกเขาผ่านทางสื่อต่างๆที่มีอยู่ก็ได้นะคะ เราอาจจะไปเปิดวิดีโอดูคลิปของชาวเผ่าต่างๆ หรือกลุ่มคนที่เราไม่คุ้นเคย หรืออาจจะอ่านบทความต่างๆที่เป็นการแนะนำชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะทำให้ใกล้ตัวขึ้นมาอีกนิด ก็อาจจะไปสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีพื้นฐานหรือมีความถนัดแตกต่างจากคุณก็ได้ค่ะ ในช่วงนี้คุณก็อาจจะไปหากลุ่มเพื่อนทาง Facebook ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรกรรม หรือพวกงานศิลปะ วาดรูป ก็จะทำให้คุณมีความรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนจากพวกเขา หรืออาจจะไปหาเพื่อนที่เขาถนัดและเก่งทางด้านสังคมออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่กำลังฮิตกันอยู่ คุณอาจจะได้อาชีพใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งเขาอาจจะแนะนำคุณทำให้คุณสามารถมีช่องทางเพิ่มรายได้จากการทำออนไลน์ก็ได้นะคะ มาข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เราถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปให้กับคนอื่น วิธีนี้เป็นการฝึกให้เราต้องเข้าใจสิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างแท้จริง ซึ่งเราจะสามารถถ่ายทอดได้ดีก็ต่อเมื่อเราต้องทำความเข้าใจมันอย่างจริงๆก่อน วิธีนี้ก็จะทำให้เรารู้ลึกและรู้จริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นวิธีสุดท้ายค่ะ วิธีที่เจ็ด เมื่อมีใครสักคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับเรา ให้ยอมรับอย่างไม่ต่อต้าน การยอมรับแบบไม่ต่อต้าน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเห็นด้วยกับเขานะคะ แต่ให้ทำความเข้าใจว่าที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยมันมีที่ไปที่มาอย่างไร อะไรทำให้เขาไม่เห็นด้วยกับเรา การที่เราฝึกวิเคราะห์แบบนี้ มันจะทำให้เรามีมุมมองที่แตกต่างจากเดิม และเข้าใจที่ไปที่มาของความเห็นต่าง ซึ่งมันก็จะเกิดได้สองอย่างค่ะ เราอาจจะเปลี่ยนสิ่งที่เราคิดก็ได้ หรือทำให้เรารู้วิธีว่า เราจะเปลี่ยนให้เขาเข้าใจ ตรงกับที่เราคิดได้อย่างไร และนั่นคือเจ็ดแนวทางที่ช่วยให้เราพัฒนาการยืดหยุ่นทางความคิดได้ดี ทราบไหมคะ ประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราสามารถปรับความคิดให้มีความคิดหลายรูปแบบได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีทางเลือก และก็มีความหวัง มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น มันจึงมีสารตัวหนึ่งที่หลั่งออกมา ชื่อว่าโดปามีน โดปามีนเป็นสารที่ถูกค้นพบโดยอาร์วิด คาร์ลสัน นักประสาทวิทยาชาวสวีเดน เมื่อมีโดปามีนหลั่งออกมา ก็จะทำให้เรารู้สึกดี มีกำลังใจ นอกจากนี้โดปามีนยังเป็นสารที่ช่วยทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ดี ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง แล้วก็ช่วยทำให้เรามีความจำที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เร็วขึ้น ตอนนี้ทุกคนคงจะเห็นประโยชน์ที่ได้จากการพัฒนาความคิดแบบยืดหยุ่นแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางเจ็ดข้อด้วยกันอีกครั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทำกิจวัตรประจำวันที่แตกต่างจากเดิม ข้อที่สอง ให้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ข้อที่สาม ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่สี่ หยุดใช้ตัวช่วย ข้อที่ห้า รู้จักเพื่อนใหม่ ข้อที่หก ให้ถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่น และข้อที่เจ็ด เมื่อไม่เห็นด้วยกับใคร ให้หาที่มาว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วยกับคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีทักษะการยืดหยุ่นทางความคิดอยู่ในระดับใด ถ้าคุณฝึกฝนใช้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะสามารถปรับตัวรับมือได้กับทุกเหตุการณ์และทุกวิกฤตของชีวิต เพราะไม่มีใครรู้ว่าในวันหน้าเราจะเจออะไรที่หนักกว่าวันนี้หรือไม่ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมด้วยการพัฒนาทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด ก็จะทำให้เราสามารถรับมือได้ดี ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ และเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ในอนาคต และถ้าตอนนี้มีใครมาถามว่า คุณรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ดีเพียงใด หวังว่าคุณคงจะตอบด้วยความมั่นใจว่าคุณทำได้ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามและอยากได้แนวทางการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ไปให้คนรอบข้างด้วยค่ะ และพบกันใหม่ใน และดีไซน์สไตล์นัสลาค่ะ